อรรถกถาขุททกนิกาย คาถาธรรมบท ปุปผวรรคที่ 4 10 เรื่องถวายบิณฑบาตแก่พระมหากัสสปเถระ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวัน ทรงปรารภการถวายบิณฑบาตแก่พระมหากัสสปเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อัปปมัตโตอยังคันโทเป็นต้น นางอัปสรอยากทำบุญแต่ไม่สมหวัง ความพิสดารว่าวันหนึ่ง พระเถระออกจากนิโรธสมาบัติ โดยล่วงไป7 วันออกไปแล้ว ด้วยคิดว่าจากเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตรอกในกรุงราชคฤห์ ในสมัยนั้นนางอัปสรประมาณ500 มีเท้าเหมือนเท้านกพิราบ เป็นบริจาริกาของท้าวสักกเทวราช เกิดความอุตสาหะว่าจากถวายบิณฑบาตแก่พระเถระ จึงตรัสเตรียมบิณฑบาต500ที่ แล้วถือมายืนอยู่ในระหว่างทางกล่าวว่า นิมนต์รับบิณฑบาตนี้เจ้าข้า โปรดทำความสงเคราะห์แก่พวกดิฉันเถิด พระเถระ พวกเจ้าจงไปเสียเถิด ฉันจักทำความสงเคราะห์พวกคนเข็ญใจ นางอัปสร ขอท่านอย่าให้พวกดิฉันฉิบหายเสียเลยเจ้าข้า โปรดทำความสงเคราะห์พวกดิฉันเถิด พระเถระรู้แล้วจึงห้ามเสียอีก แล้วดีดนิ้ว บอก นางอัปสรทั้งหลาย ผู้ไม่ปรารถนาจะหลีกไปยังอ้อนวอนอยู่ว่า พวกเจ้าไม่รู้จักประมาณตัวจงหลีกไป นางอัปสรเหล่านั้นฟังเสียงนิ้วมือของพระเถระแล้ว ไม่อาจเพื่อจะยืนขัดแข็งอยู่ได้ จึงหนีไปยังเทวโลกตามเดิม อันท้าวสักกะตรัสถามว่า พวกหล่อนไปไหนกันมา จึงทูลว่า หม่อมฉันพากันไปด้วยหมายว่าจะถวายบิณฑบาตแก่พระมหากัสสปเถระ ผู้ออกจากสมาบัติพระเจ้าข้า ท้าวสักกะก็พวกหล่อนถวายแล้วหรือ นางอัปสรพระเถระไม่ปรารถนาจะรับ ท้าวสักกะ พระเถระพูดอย่างไร นางอัปสรท่านพูดว่าจากทำความสงเคราะห์ผู้คนเข็ญใจพระเจ้าข้า ท้าวสักกะ พวกหล่อนไปกันด้วยอาการอย่างไร นางอัปสรไปด้วยอาการนี้แลพระเจ้าข้า ท้าวสักกะแปลงตัวทำบุญแก่พระเถระ ท้าวสักกะตรัสว่าหญิงเช่นพวกหล่อนจากถวายบิณฑบาตแก่พระเถระได้อย่างไร ประสงค์จะถวายด้วยพระองค์เอง จึงแปลงเป็นคนแก่คร่ำคร่าด้วยอำนาจชรามีฟันหักมีผมงอกหลังโกง เป็นช่างหูผู้เฒ่า ทรงทำแม้นางสุชาดาผู้เทพธิดา ให้เป็นหญิงแก่เหมือนอย่างนั้นนั่นแล แล้วทรงนิรมิตถนนช่างหูขึ้นสายหนึ่ง ประทับขึงหูกอยู่ ฝ่ายพระเถระเดินบ่ายหน้าเข้าเมืองด้วยหวังว่า จากทำความสงเคราะห์พวกคนเข็ญใจ เห็นถนนสายนั้นนอกเมืองนั้นแล แลดูอยู่ก็ได้เห็นคนสองคนในขณะนั้นท้าวสักกะกำลังขึงหูก นางสุชาดากรอหลอด พระเถระคิดว่าสองคนนี้แม้ในเวลาแก่ก็ยังทำงาน ในเมืองนี้ผู้ที่จะเข็ญใจกว่าสองคนนี้เห็นจะไม่มี เราจากรับภัตแม้ประมาณกระบวยหนึ่งที่สองคนนี้ถวายแล้ว ทำความสงเคราะห์แก่คนสองคนนี้ พระเถระได้บ่ายหน้าไปตรงเรือนของคนทั้งสองนั่นแล ท้าวสักกะทอดพระเนตรเห็นพระเถระนั้นมาอยู่ จึงตรัสกับนางสุชาดาว่า หล่อน พระผู้เป็นเจ้าของเราเดินมาทางนี้ เธอจงนั่งทำเป็นเหมือนไม่เห็นท่านเสีย ฉันจักลวนท่านสักครู่หนึ่ง แล้วจึงถวายบิณฑบาต พระเถระได้มายืนอยู่ที่ประตูเรือนแล้ว แม้สองผัวเมียนั้นก็ทำเป็นเหมือนไม่เห็น ทำแต่การงานของตนฝ่ายเดียวคอยอยู่หน่อยหนึ่งแล้ว ครั้งนั้นท้าวสักกะตรัสว่า ที่ประตูเรือนดูเหมือนมีพระเถระยืนอยู่รูปหนึ่ง เธอจงไปตรวจดูก่อน นางสุชาดาตอบว่า ท่านจงไปตรวจดูเถอะนาย ท้าวเธอเสด็จออกจากเรือนแล้ว ทรงไหว้พระเถระด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้ว เอาพระหัตถ์ทั้งสอง ท้าวพระชานุแล้วถอนใจ เสด็จลุกขึ้น ย่อพระองค์ลงหน่อยหนึ่ง ตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเถระรูปไหนหนอแล แล้วตรัสว่า ตาของผมฝ้าฟางดังนี้แล้ว ทรงวางพระหัตถ์ไว้เหนือพระนลาฏ ป้องหน้า ทรงแหงนดูแล้ว ตรัสว่า โอ้ ตายจริง พระผู้เป็นเจ้า พระมหากัสสปะเถระของเรา นานๆจึงมายังประตูกระท่อมของเรา มีอะไรอยู่ในเรือนบ้างไหม นางสุชาดาทำเป็นกุลีกุจออยู่หน่อยหนึ่งแล้ว ได้ให้คำตอบว่า มีนาย ท้าวสักกะตรัสว่า ท่านเจ้าข้า พระคุณเจ้าอย่าคิดเลยว่า ทานเศร้าหมองหรือประณีต โปรดทำความสงเคราะห์แก่กระผมทั้งสองเถิด ดังนี้แล้วก็ทรงรับบาตรไว้ พระเถระคิดว่า ทานที่สองผัวเมียนั่นถวายแล้ว จะเป็นน้ำผักดองหรือรำกำมือหนึ่งก็ตามที เราจักทำความสงเคราะห์แก่สองผัวเมียนั้น ดังนี้แล้วจึงได้ให้บาตรไป ท้าวสักกะนั้นเสด็จเข้าไปภายในเรือนแล้ว ทรงคดข้าวสุกออกจากหม้อใส่เต็มบาตรแล้ว มอบถวายในมือพระเถระ บิณฑบาตนั้นได้มีสูปพยัญชนะมากมาย ได้หอมตลบทั่วกรุงราชคฤห์แล้ว ท้าวสักกะตรัสบอกความจริงแก่พระเถระ ในการนั้นพระเถระคิดว่าชายนี้มีศักดิ์น้อย บิณฑบาตมีศักดิ์มาก เช่นกับโภชนะของท้าวสักกะ นั่นใครหนอ ครั้งนั้นพระเถระทราบชายนั้นว่า ท้าวสักกะ จึงกล่าวว่า พระองค์ทรงแย่งสมบัติของคนเข็ญใจ จัดว่าทำกรรมหนักแล้ว ใครๆก็ตามที่เป็นคนเข็ญใจ ถวายทานแก่อาตมาภาพในวันนี้ พึงได้ตำแหน่งเสนาบดีหรือตำแหน่งเศรษฐี ท้าวสักกะผู้ที่เข็ญใจไปกว่ากระผมไม่มีเลยขอรับ พระเถระพระองค์เสวยสี่ราชสมบัติในเทวโลกจะจัดว่าเป็นคนเข็ญใจเพราะเหตุไร ท้าวสักกะอย่างที่พระผู้เป็นเจ้าว่าก็ถูกและขอรับแต่เมื่อพระพุทธเจ้ายังมิทรงอุบัติกระผมได้ทำกัลยาณกรรมไว้เมื่อพุทธุปบาทการยังเป็นไปอยู่เทพบุตรผู้มีศักดิ์เสมอกันสามองค์เหล่านี้คือ จุลรถเทพบุตรมหารถเทพบุตรอเนกวันเทพบุตรทำกัลยาณกรรมแล้วได้เกิดในที่ใกล้ของกระผมมีเดชมากกว่ากระผม ก็กระผมเมื่อเทพบุตรทั้งสามนั้นพาพวกบริจาริกาลงสู่ระหว่างถนนด้วยคิดว่าจากเล่นนักขัตฤกษ์ต้องหนีเข้าตำหนักเพราะเดชจากสรีระของเทพบุตรทั้งสามนั้นท่วมทับสรีระของกระผม เดชจากสรีระของกระผมไม่ท่วมทับสรีระของเทพบุตรทั้งสามนั้นใครจะเข็ญใจกว่ากระผมเล่าขอรับ พระเถระแม้เมื่อเป็นอย่างนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปพระองค์อย่าได้ลงถวายทานแก่อาตมาภาพอย่างนี้ ท้าวสักกะเมื่อกระผมลงถวายทานแก่ท่านกุศลจะมีแก่กระผมหรือไม่มีพระเถระมีพระองค์ท้าวสักกะเมื่อเป็นอย่างนั้นการทำกุศลกรรมก็จัดเป็นหน้าที่ของกระผมสิขอรับ ท้าวเธอตรัสอย่างนั้นแล้วทรงไหว้พระเถระพานางสุชาดาทรงทำประทักษิณพระเถระแล้วเหาะขึ้นสู่เวหาสทรงเปล่งอุทานว่าโอ้ทานที่เป็นทานอย่างเยี่ยมเราได้ตั้งไว้ดีแล้วในท่านพระกัสสปะ มหากัสสปะเถระทานสูตรเพราะเหตุนั้นพระธรรมสังคาหกาจารย์จึงกล่าวว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในพระเวฬุวัน กาลันทกานิวาปสถานใกล้กรุงราชคฤห์ก็โดยสมัยนั้นแลท่านพระมหากัสสปะอยู่ที่ปิปผลิคูหา นั่งเข้าสมาธิอย่างใดอย่างหนึ่งโดยบัลลังก์เดียวสิ้น7 วันครั้งนั้นแลท่านพระมหากัสสปะโดยล่วง7 วันนั้นแล้วจึงออกจากสมาธินั้น ครั้งนั้นแลท่านพระมหากัสสปะผู้ออกจากสมาธินั้นแล้วได้มีความปริวิตกอย่างนี้ว่าไฉนหนอเราพึงเข้าไปสู่กรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาต ก็โดยสมัยนั้นแลเทวดาประมาณ500ถึงความขวนขวายเพื่อจะให้ท่านพระมหากัสสปะได้บิณฑบาตครั้งนั้นแลท่านพระมหากัสสปะห้ามเทวดาประมาณ500เหล่านั้นแล้วในเวลาเช้านุ่งสบงแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปสู่กรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาต ก็โดยสมัยนั้นแลท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเหล่าเทพเจ้าทรงประสงค์จะถวายบิณฑบาตแก่ท่านพระมหากัสสปะทรงเนรมิตเป็นช่างหูกทอหูกอยู่ อสุรกัญญานามวสุชาดากรอหลอด ครั้งนั้นแลท่านพระมหากัสสปะที่ประทับอยู่ของท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเหล่าเทพเจ้ามีอยู่โดยทิศาภาคใดเข้าไปหาแล้วโดยทิศาภาคนั้นท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเหล่าเทพเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นแล้วแลซึ่งท่านพระมหากัสสปะกำลังเดินมาแต่ที่ไกลเทียว ครั้นทอดพระเนตรเห็นแล้วเสด็จออกจากเรือนทรงต้อนรับ รับบาตรจากมือเสด็จเข้าไปสู่เรือนคดข้าวสุกจากหม้อใส่เต็มบาตรแล้วได้ถวายแก่ท่านพระมหากัสสปะบิณฑบาตนั้นได้มีกับมากมายมีแกงเหลือหลาย ครั้งนั้นแลท่านพระมหากัสสปะได้มีความปริวิตกอย่างนี้ว่าสัตว์ผู้มีฤทธิ์มีอานุภาพเห็นปานนี้นี่คือใครกันหนอครั้งนั้นแลท่านพระมหากัสสปะได้มีความปริวิตกอย่างนี้ว่า นี้คือท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเหล่าเทพเจ้าแลครั้นทราบแล้วได้กล่าวคำนี้กับท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเหล่าเทพเจ้าว่าท้าวโกสีกรรมนี้อันพระองค์ทรงทำแล้วพระองค์อย่าได้ทรงทำกรรมเห็นปานนี้อีกเลย ท้าวสักกะตรัสว่าท่านกัสสปะผู้เจริญแม้พวกผมก็ต้องการบุญแม้พวกผมก็ควรทำบุญครั้งนั้นแลท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพเจ้าอภิวาทท่านพระมหากัสสปะแล้วทรงทำประทักษิณเหาะขึ้นสู่เวหาสทรงเปล่งอุทานสามครั้งในอากาศกลางหาว่า โอทานที่เป็นทานอย่างเยี่ยมเราได้ตั้งไว้ดีแล้วในท่านพระกัสสปะ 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 พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับยืนอยู่ในพระวิหารนั้นแลได้ทรงสดับเสียงของท้าวสักกะนั้นจึงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงดูท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเหล่าเทพเจ้าทรงเปล่งอุทานเสด็จไปทางอากาศภิกษุก็ท้าวสักกะนั้นทำอะไรพระเจ้าข้าพระศาสดา ท้าวเธอลงถวายบิณฑบาตแก่กัสสปะผู้บุตรของเราครั้นถวายบิณฑบาตนั้นแล้วดีพระทัยพลางทรงเปล่งอุทานไป ภิกษุท้าวเธอทราบได้อย่างไรว่าถวายบิณฑบาตแก่พระเถระควรพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายทั้งเหล่าเทพเจ้าทั้งเหล่ามนุษย์ย่อมพอใจภิกษุผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ชื่อว่าเช่นบุตรของเราดังนี้แล้วแม้พระองค์เองก็ทรงเปล่งอุทานแล้วก็ในพระสูตรคำมาแล้วเท่านี้นั้นเทียวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสดับแล้วแลซึ่งเสียงของท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพเจ้าผู้เหาะขึ้นสู่เวหาสทรงเปล่งอุทานสามครั้งในอากาศกลางหาว่า โอทานที่เป็นทานอย่างเยี่ยมเราได้ตั้งไว้ดีแล้วในท่านพระกัสสปะ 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 ด้วยพระโสตธาตุอันเป็นทิพย์หมดจดล่วงเสียซึ่งโสตของมนุษย์ ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว ทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า เทวดาและมนุษย์ย่อมพอใจ แก่ภิกษุผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ผู้เลี้ยงตัวเองมิใช่เลี้ยงผู้อื่น ผู้มั่นคง ผู้เข้าไปสงบแล้วมีสติทุกเมื่อ ก็แลครั้นทรงเปล่งอุทานนี้แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเหล่าเทพเจ้า ได้เสด็จมาถวายบิณฑบาตแก่บุตรของเราเพราะกลิ่นศีล ดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถานี้ว่า อัปปมัตโตอยังคันโท ยวายัง ตาคาราจันทนี โยจะสีลวตังคันโท วาติเทเวสุอุตตโม กลิ่นนี้คือกลิ่นกฤษณาและกลิ่นจันทร์เป็นกลิ่นเพียงเล็กน้อย ส่วนกลิ่นของผู้มีศีลทั้งหลาย เป็นกลิ่นชั้นสูง ย่อมหอมฟุ้งไปในเทพเจ้าและเหล่ามนุษย์ แก้อรรถะ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าอัปปมัตโต คือมีประมาณนิดหน่อย สองบทว่า โยจะสีลวตังความว่า ส่วนกลิ่นศีลของผู้มีศีลทั้งหลายใด กลิ่นศีลนั้นหาเป็นกลิ่นเล็กน้อย เหมือนกลิ่นในกฤษณาและจันแดงไม่ คือเป็นกลิ่นอันโอฬาร แผ่ซ่านไปเหลือเกิน ด้วยเหตุนั้นแล กลิ่นศีลจึงเป็นกลิ่นสูงสุด คือประเสริฐเลิศ ฟุ้งไปในเหล่าเทพเจ้าและเหล่ามนุษย์ คือฟุ้งไปในเหล่าเทพเจ้าและเหล่ามนุษย์ ได้แก่หอมตลบ ทั่วไปทีเดียว ในเวลาจบเทศนา ชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น เทศนาเกิดประโยชน์แก่มหาชนแล้ว ดังนี้แล เรื่อง ถวายบิณฑบาตแก่พระมหากัสสปเถระ จบ อรรถกถาขุททกนิกาย คาถาธรรมบท ปุปผวรรคที่ 4